ฮัลโหล ที่รักคะเดี๋ยวออกไปรับเลย
พ่อคะหนูมีเรื่องจะบอกพ่อค่ะ
อะไรอะลูกหึ
คือดาวหวานเขานอกใจพ่อค่ะ
นี่ไอพูดเลยเพ้อเจ้อนะน้าหวานเขารักลูกมากนะรู้ไหมอย่าพูดแบบนี้อีก
พ่อต้องเชื่อหนูนะคะ
ไอ พ่อรู้นะว่าหนูคิดถึงแม่มากอะถึงพยายามกีดกันพ่อกับน้าหวาน แต่พ่อขอโอกาสสักครั้งได้ไหมให้พ่อได้มีความสุขอะนะ
แต่พ่อคะหนูก็อยากให้พ่อมีความสุขเหมือนกันนะคะพ่อเชื่อหนูสักครั้งหน่อยได้ไหมคะนะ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 
ไม่เอานะไอไปดูทีวีกับพ่อดีกว่าเดี๋ยวพ่อเปิดการ์ตูนให้ดู นี่ไงที่เราชอบอ่ะ ไปนะ หนึ่งนะ ใครมาเดี๋ยวพ่อไปดู
สวัสดีจ้า คุณยอด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือภรรยาคุณโทรมาหาผมนะครับบอกให้มาซ่อมแอร์
แอร์เหรอครับ แอร์ที่บ้านก็ไม่ได้เสียนะครับ
แต่ภรรยาคุณว่างั้นนะครับ ถ้างั้นเอางี้แล้วกันครับ ถ้าหากว่าเธอมาเนี่ยฝากถามเธอให้ทีว่าให้ซ่อมแอร์ตัวไหนครับ
อ๋อได้ครับ
พ่อคะดูนั่นสิคะ
ไอ เวลาผู้ใหญ่คุยกันเนี่ยอย่าพูดแทรกสิคะ เออ มือคุณไปโดนอะไรมาเหรอครับ
<laughs> คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะไปเปื้อนสีบ้านลูกค้าหลังอื่นมาละมั้ง ครับ นี่ครับ ถ้าภรรยาคุณกลับมา ฝากนี่ให้เธอด้วยนะครับ อุปกรณ์ซ่อมแอร์
ครับ
ครับถ้าไงผมขอตัวก่อน
ครับ
พ่อ ผู้ชายคนนั้นเขามี สีที่เปื้อนมือเหมือนกับสีที่หนูเอาไปขีดตรงรถของน้าหวานเลยอะค่ะ แล้วน้าหวานไม่ได้ท้องด้วยนะคะ
นี่ไอหยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว ขึ้นไปอยู่บนห้องไป
แต่พ่อคะ
ไอขึ้นไปอ่านหนังสือบนห้อง อะไรวะวันๆเจอเรื่องแปลกๆ ไอเร็วๆสิลูก อุ้ยสายแล้วสายแล้ว
ค่ะค่ะ
ครับครับครับไม่เกิน15ถึงออฟฟิศครับครับครับ
ทีนี้ไม่พลาดแน่
มาแล้วค่ะ
ที่รักแหมคิดถึงผมหรือเปล่าอ่ะ
คิดถึงสิ
ผมนึกว่าจะไม่ได้เจอคุณแล้วซะอีกอ่ะ
โอ้ยเจ๊ อย่าทำแบบนี้สิ เดี๋ยวเกิดมีคนมาเห็นเข้าทำไงอ่ะ
ไม่มีใครอยู่แถวนี้ซะหน่อยใครจะมาเห็นเรา
แต่ถ้าเป็นในเนี้ยไม่มีใครเห็นหรอก อยากจะทำอะไรก็ทำได้เลย
จริงเหรอ เอ้ยเดี๋ยว ผัวคุณไม่ได้สงสัยอะไรในตัวผมใช่ไหม
เขาอะไม่สงสัยอะไรแบบนี้หรอก แต่มันจะมีคนที่สงสัยอยู่คนเดียว ก็เป็นอีเด็กน่าต่างหากล่ะ
คุณ อีเด็กนั่นมันก็แค่เด็กเปรตเท่านั้นนะ มันจะไปรู้อะไรล่ะ นี่ เรามาสวีทกันต่อดีกว่านะจ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะคุณ
น่าจะ เสียงหมาแถวๆข้างบ้านนี่เห่ามั้ง มาต่อกันดีกว่านะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่หรอกผัวคุณต้องกลับมาแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เขาจะกลับมาได้ยังไงล่ะเขาเพิ่งไปส่งลูกของเขาเองนะ ต่อกันดีกว่านะเจนะ
เออเดี๋ยวหวานยัง ผมว่าผมไปก่อนดีกว่ามันดูแหม่งๆยังไงไม่รู้อ่ะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิเจ
ไว้เจอกันนะ
เอาเจ
ไออยู่ไหนอะไอ
เสียงดังโวยวายอะไรอะคะ
ก็ยายไอนะสิเอาหุ่นตรงนี้ไว้หลังรถเพื่อหลอกผมว่าไปโรงเรียนคุณไม่เห็นลูกบ้างเลยหรือไง
ถ้าอย่างนั้น ก็ แปลว่า ไออยู่ที่บ้านตลอดเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ อะไรเนี่ย หวาน นี่หมายความว่าไง
ที่คุณเห็นอะมันไม่ใช่ความจริงเลยนะคะ มันเป็นแค่รูปตัดต่ออะ
นี่แสดงว่าสิ่งที่ไอคอยบอกผมมาตลอดคือความจริงอะสิ คุณไม่ชู้กับไอ้ช่างบ้าๆนั่นเหรอ
ไม่ใช่เลยนะคะ คือ เด็กอะเด็กมันพูดไปเรื่อยอะมันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะอย่าไปเชื่อเด็กเลยนะคะ
ผมไม่ฟังทั้งนั้น เก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านผมซะ
แล้วหวานจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะยอด
ก็ไปอยู่กับชู้ของคุณสิ ออกไปจากบ้านผม
เออไปก็ได้
ไอ พ่อขอโทษนะลูก ที่ พ่อไม่เคยฟัง คำที่ลูกบอกเลย
ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากเห็นพ่อมีความสุขนะคะ
พ่อรักลูกนะ
หนูก็รักพ่อค่ะ